นี่ค่ะ ไปรดน้ำมาอากาศมันร้อนเนาะเก็บสายยาง สายยางเข้ามาที่ร่ม เวลาสายยางเอาไปตากแดดเสียไวนะมันจะแตก นะเราจะต้องเก็บไว้ในที่ร่ม ก็เก็บไว้เรียบร้อย ม้วนไว้ที่ ชายคาบ้านเรา ไม่ได้เดี๋ยวมันจะตาก แดดมัน มันเสีย อากาศมันร้อน ใช้เราก็ต้องเก็บแบบ ม้วนเก็บเหมือนเดิม เวลานั่นเราใช้เอาไปใช้ต่อมันจะได้สะดวก กิจวัตรประจำประจำวันถ้าเกิดว่า ฝนไม่ตกนะก็ต้องรดน้ำต้นไม้ เช้าหนึ่งบางทีก็รด รอบเดียว ดู ถ้าเรารดเยอะๆเราก็ไม่รดรอบเดียว ถ้าเรารด น้อยเราก็ต้องรดสองรอบนะ รอบเช้ากับรอบเย็นอากาศมันร้อนมากเลย วันนี้สงสัยจะสามสิบสาม เซลเซียสอะ ยังไม่ได้ดู ที่วัดอากาศเลย เพราะว่าเขาจะมีที่โทรศัพท์แล้วเนาะ ก็ เก็บสายยางให้เรียบร้อยค่ะ จะได้ใช้ได้นานๆ ไม่งั้นเสียหมด เสียดายตังค์เลยได้ยอดซื้อใหม่ โอเคค่ะเสร็จแล้ว